หลอนลี้ลับวันนี้ เครื่องรางของขลัง ไอ้งั้ง เสน่ห์สาวรักสาวหลง พ่อของผมเป็นคนเมืองกาญ ส่วนแม่ของผมเป็นคนภาคอีสาน โดยแม่ของผมหน้าตาดีมาก ส่วนพ่อก็ออกจะเป็นนักเลงหัวไม้ และมีเพื่อนฝูงมากมาย โดยแม่ได้เล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่เจอกันที่กรุงเทพ โดยสมัยก่อนคนต่างจังหวัดมักจะมาทำงานในเมืองกันมาก โดยที่แม่เล่าต่อไปอีกว่าตอนสมัยพ่อมาจีบแม่ใหม่ๆ พ่อแต่งตัวเนียบมากครับ ทั้งการแต่งตัว ทั้งการกระทำทุกอย่างดีไปหมด เหมือนคู่รักที่ควรจะเป็นคู่ครอง ว่าง่ายๆครับ ใครเห็นใครก็อยากได้เป็นแฟน อยากได้เป็นพ่อของลูกกันทั้งนั้น แต่ความรักก็ต้องเกิดปัญหาครับ เพราะย่าของผมไม่ค่อยชอบผู้หญิงทางอีสานสักเท่าไหร่ และได้ต่อต้านทุกอย่าง ซึ่งพี่น้องของพ่อก็เช่นกัน จนกระทั่งพ่อกับแม่ได้แต่งงานด้วยกันครับ ตอนนั้นย่าผมใส่ชุดดำมางานแต่งด้วยครับ หลังจากนั้นแม่ผมก็โดนกลั่นแกล้งสารพัด โดยพ่อก็เริ่มเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ โดยที่ตัวพ่อนั้นจะชอบกินเหล้าและเมาเหล้า และยังชอบเล่นการพนันเป็นชีวิตจิตใจ โดยภาระการเลี้ยงดูครอบครัวทั้งหมดจึงตกมาอยู่ที่แม่ครับ แม่กลายเป็นเสาหลักของบ้านไปทันที ซึ่งเป็นอย่างนั้นตลอดมา อีกสิ่งหนึ่งที่แม่ชอบทำก็คือทำบุญครับ โดยที่คุณแม่จะชอบเข้าวัดทำบุญบ่อยครั้งมากหรือแม้กระทั่งทุกเทศกาลคุณแม่ก็จะต้องไปวัด จนผมอยู่ประมาณม.ปลายก็เริ่มที่จะฟังและรับรู้อะไรได้หลายๆอย่าง แม่ได้เล่าให้ฟังอีกว่า เคยมีพระมาทักแม่ว่าแม่ได้โดนของ โดยพระท่านได้เห็นว่าบริเวณหน้าผากของแม่มีสีดำ แม่ก็บอกว่าตั้งแต่แต่งงานมีลูก ชีวิตคู่ก็ไม่เคยมีความสุขอีกเลย โดนพ่อตบตีและด่าทอเป็นประจำเวลาเมา และพ่อก็ชอบทำลายข้าวของภายในบ้าน ซึ่งในตอนแรกแม่ยอมมาตลอด พ่อจะเอาเงินเท่าไหร่ แม่ก็ให้หมด เอาไปทำอะไร แม่ก็ให้ แม่ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ จึงได้เข้าวัดทำบุญครับ หลังจากที่แม่เข้าวัดบ่อยขึ้น แม่ก็เริ่มแข็งข้อกับพ่อ โดยที่คราวนี้พ่อไม่สามารถจะทำอะไรแม่ได้เหมือนแต่ก่อน เหมือนกับว่าของที่ได้ทำได้เสื่อมไปแล้ว และคนในบ้านของพ่อก็เริ่มรักแม่มากขึ้น เพราะแม่คอยช่วยเหลือทุกอย่างคนในบ้านพ่อนั่นเองครับ แต่สิ่งที่เป็นปัจจุบันนั่นก็คือพ่อก็ยังเหมือนเดิมครับ ชอบกินเหล้าเมาทุกวัน และไม่รับผิดชอบอะไรในบ้านทั้งนั้น และแม่กับผมก็จะเป็นคนช่วยกันทำงาน ส่งเสียค่าใช้จ่ายในบ้านทุกอย่างครับ โดยที่ไม่ค่อยสนใจพ่อ ซึ่งเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไป จะกลับดึกกินเหล้าเมาแค่ไหนเราก็ต้องปล่อยเขาไป ซึ่งปัจจุบันครับพ่อกับแม่ของผมได้แยกห้องนอนกันและแม่ก็พูดหลายครั้งว่าอยากจะเลิกกับพ่อ ซึ่งหลังจากที่แม่พูดพ่อก็ได้เปลี่ยนท่าทีไปจากเคยทำร้ายร่างกายแม่ตบตีแม่ด่าทอแม่และทำร้ายข้าวของภายในบ้านพ่อก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลยครับแต่ชอบพูดขึ้นมาว่ากูจะฆ่าพวกมึงแทนซึ่งอันนี้ผมบอกเลยครับว่าผมกลัวมากถึงแม้ว่าผมจะอายุยี่สิบสี่แล้วยังไงตอนคนเมาผมก็ยังกลัวอยู่ดีครับโดยล่าสุดวันที่สิบเอ็ดเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดพ่อกลับไปที่บ้านของย่าประมาณสามวันครับหลังจากพ่อกลับจากบ้านย่ามาพ่อมาจอดรถด้วยการที่เมามากเดินแทบจะไม่ถูกทาง ซึ่งตอนนั้นผมสังเกตเห็นเหมือนพ่อผูกอะไรไว้ที่เอวสักอย่างซึ่งเป็นเชือกสีแดงแล้วก็เหมือนเป็นของขลังอะไรบางอย่างห้อยอยู่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าพ่อชอบสะสมของพวกนี้อยู่แล้วตอนพ่อเจอผมพ่อได้ถอดเชือกสีแดงที่มีบางสิ่งห้อยอยู่ออกมายื่นให้ผมแล้วพูดว่าเอาไปเก็บให้พ่อหน่อยเสียงแบบเมาจนพูดไม่เป็นภาษาครับผมจึงตอบกลับพ่อไปว่าพ่อเอาไปเก็บเองเถอะเดี๋ยวเวลาลูกไม่อยู่แล้วหาไม่เจอก็จะมาโวยวายอีกเอาไปเก็บไว้บนหิ้งในบ้านนะพ่อผมตอบกลับไปเพราะคิดว่าเป็นพวกตะกรุดเพราะว่าเห็นมันมัดอยู่ที่เอวพ่อก็ตอบกลับมาว่าเอาไว้ที่หิ้งพระไม่ได้นี่มันเป็นของต่ำเขาเรียกว่าอีเป๋อ ใช้จิ้มเข้าไปที่เมนผู้หญิงทีเดียวรู้เรื่องพ่อพูดภาษาเมาๆของเขาพร้อมกับผูกกลับไปที่เอวแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้านผมจึงนั่งหาข้อมูลว่าอีเป๋อมันคืออะไรแต่เท่าที่สรุปได้ครับมันคือของที่มาจากทางเขมรใช้เกี่ยวกับเรื่องอย่างว่านั่นเองครับตอนนั้นผมไม่เข้าใจครับว่าพ่อเอาของพวกนี้เข้ามาที่บ้านทำไมซึ่งแน่นอนผมกับแม่ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับจนช่วงประมาณเย็นๆมีคนแถวบ้านเก็บอีเป๋อมาให้บอกว่าพ่อทำตกเอาไว้แม่ผมเลยเอาไปไว้ใต้อ่างบัวหน้าบ้านครับพอพ่อกลับมาบ้านด้วยความที่เมาก็หลับไปคืนวันนั้นประมาณเกือบเที่ยงคืนผมกับแม่แยกย้ายกันเข้าห้องแต่ผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆทุบกำแพงดังมาจากห้องแม่เลยโทรไปหาแม่เพราะว่ากลัวแม่จะล้มหรือเป็นอะไรไปกะว่าถ้าแม่ไม่รับโทรศัพท์ก็จะเคาะที่ห้องแม่แต่พอแม่รับสายผมจึงถามแม่ขึ้นมาว่าแม่ทำอะไรที่กำแพงทุบกำแพงทำไมหลายทีซึ่งแรงและดังมากแม่บอกว่าแม่ไม่ได้ทำอะไรกำลังจะสวดมนต์ผมจึงใจคอไม่ค่อยดีเลยครับพอตกดึกไปผมออกไปนั่งที่หน้าบ้านเพราะครัวอยู่หน้าบ้านแม่ของผมขายอาหารตามสั่งครับผมเลยออกไปต้มน้ำร้อนให้แม่ดื่มก่อนนอนซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับแต่ได้ยินเสียงเหมือนคนรื้อกอไผ่ซึ่งได้ปลูกไว้อยู่ใกล้ๆบ้านกับอ่างบัวหน้าบ้านบอกตรงๆนะครับตอนนั้นผมรู้สึกกลัวมากน้ำก็ไม่เดือดสักทีได้แต่เดินไปเดินมารอให้น้ำใช้ได้ผมก็จะรีบเข้าบ้านครับพอเช้ามาพ่อตื่น ด้วยอาการที่ส่างเมาแล้วพ่อก็ได้ถามหาอีเป๋อกับผมว่าอีเป๋อของเขาเห็นหรือเปล่าผมเลยถามกลับไปว่าผมถามจริงๆนะครับมันคืออะไร พ่อก็ได้ตอบกลับมาทันทีว่ามันเป็นเครื่องรางอยู่ยงคงกระพันพ่อเอาไว้ใช้เวลาขับรถให้แคล้วคลาดปลอดภัยซึ่งแน่นอนครับผมกับแม่ที่นั่งฟังอยู่ไม่เชื่ออย่างสุดใจเรามองหน้ากันแล้วก็เบะปากเหมือนพี่กิ๊กสุวัจนีเพราะว่าสิ่งที่พ่อพูดออกมาตอนนี้กับตอนที่พ่อเมามันย้อนแย้งกันอย่างสิ้นเชิงพร้อมกับผมได้หาข้อมูลเอาไว้แล้วอีกด้วยหลังจากพ่อถามเสร็จพ่อก็เดินหาอีเป๋ออยู่สักพักครับ แล้วสักพักพ่อก็พูดขึ้นมากับผมว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่อีเป๋อแต่มันคือไอ้งั่ง ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับเพราะข้อมูลที่ผมหามาคืออีเป๋อคือเครื่องรางให้ผู้หญิงพกไว้ใช้กับผู้ชายส่วนไอ้งั่งให้ผู้ชายใช้กับผู้หญิง ตอนแรกที่พ่อบอกว่าเป็นอีเป๋อผมก็งงครับว่าพ่อเอามาทำไม เพราะว่าถ้าพ่อเป็นคนพกจริงถ้ามีเจตนาเกี่ยวกับเรื่องอย่างว่าทำไมพ่อไม่พกไอ้งั่งและสุดท้ายพ่อก็ได้เฉลยด้วยตัวเองผมถึงได้ถึงบางอ้อครับ หลังจากพ่อออกจากบ้านไปผมก็ไปหาข้อมูลของไอ้งั่งบางข้อมูลก็บอกว่าใช้ในเรื่องค้าขายได้ดีมากมีทั้งดีและไม่ดีแต่จะต้องเซ่นไหว้ซึ่งเขาได้มีอารมณ์เหมือนเลี้ยงผีถ้าเกิดเลี้ยงไม่ดีก็เข้าตัวแต่มีอย่างหนึ่งครับที่ทุกกระทู้แนะนำคือไม่ให้เอาเข้าบ้านผมจึงเอาออกไปซุกไว้ที่ใต้ต้นไผ่เพราะแม่บอกว่าต้นไผ่ตามความเชื่อแล้วสามารถกันภูตผีได้และอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดเอาไว้ที่ใต้อ่างบัวผมกลัวพ่อจะเจอครับหลังจากที่เอาไปซ่อนก็มานั่งคุยกับแม่ซึ่งแม่ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้เจออะไรแม่บอกว่าตอนแม่สวดมนต์ก็มีเสียงกวนตลอดเวลาไม่รู้ว่าเสียงอะไรเลยคุยกับแม่ว่าจะเอาไปไว้ที่วัดแต่บางข้อมูลก็บอกว่าไอ้งั่งอาจจะช่วยเรื่องค้าขายได้ตอนนี้ผมกับแม่สองจิตสองใจครับไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ตรงต้นไผ่หรือเอาไปไว้ที่ไหนดีซึ่งอีกอย่างตัวผมเองก็ไม่ได้รู้เจตนาเขาจริงๆว่าพ่อเขาเอามาทำไม ถ้าเอาไปทิ้งควรเอาไปทิ้งที่ไหนหรือควรเอาไปคืนพ่อดีแล้วทุกท่านล่ะครับเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับไอ้งั่งหรืออีเป๋อกันบ้างไหมครับ ถ้าใครมีประสบการณ์เรื่องพวกนี้สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนจะกดปิดคลิปไปครับขอความเมตตากดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการสนับสนุนทางช่องหลอนลี้ลับให้มีคลิปถัดๆไปขึ้นมากราบขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ